สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูหลินสอนศิลปะ ศิลปะง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้ครูหลินก็มีกิจกรรมศิลปะง่ายๆมาชวนเด็กๆได้ลองฝึกทำกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เรามารู้จักการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์กันก่อนเลยค่ะ ในการสร้างงานทัศนศิลป์แต่ละงานเราอาจจะพบปัญหาหลายอย่าง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทำให้ผลงานที่สร้างเสร็จแล้วดูไม่สวยสมใจ หรือไม่สามารถสื่อความหมายหรือบอกเล่าเรื่องราวให้ผู้ชมเข้าใจตามความคิดที่ต้องการจะถ่ายทอดได้ เราจึงต้องหาสาเหตุแล้วแก้ปัญหาเพื่อให้ผลงานมีความสมบูรณ์ เพราะสิ่งสำคัญในการสร้างงานทัศนศิลป์นั้น คือการถ่ายทอดความคิดของผู้สร้างลงไปในผลงาน ผลงานนั้นสามารถสื่อความหมายหรือถ่ายทอดเรื่องราวได้ตรงตามความคิด ซึ่งปัญหาเหล่านี้สามารถสรุปได้ เจ็ด ปัญหาดังนี้ ปัญหาที่เรามักจะพบบ่อยในงานทัศนศิลป์สามารถสรุปได้ เจ็ด หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมาย สอง ปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงาน สาม ปัญหาด้านการวาดเส้น สี่ ปัญหาด้านการใช้สี ห้า ปัญหาด้านความสมดุล หก ปัญหาด้านเอกภาพ และ เจ็ด ปัญหาด้านจุดเด่นของภาพค่ะ และในคลิปนี้คุณครูจะยกตัวอย่างปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมายและปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับงานนะคะ ปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมาย เช่น ในภาพนี้ผู้วาดต้องการสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่านั้นทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ภาพที่ออกมายังสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจน ทำให้ผู้ชมไม่ทราบถึงสิ่งที่ผู้วาดต้องการถ่ายทอด จะเห็นได้ว่าภาพนี้ยังมีสัตว์ป่ามากมาย ยังมีแม่น้ำไหลผ่าน และใช้สีโทนเย็นซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าอยู่ค่ะ และปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยในงานทัศนศิลป์นั่นก็คือปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสมกับผลงานค่ะ เช่น ดังตัวอย่างในภาพ ภาพมีขนาดเล็กแต่ใช้อุปกรณ์ในการวาดเส้นหรือตัดเส้นที่มีขนาดใหญ่ ก็จะทำให้ภาพนั้นดูไม่สวยงาม หรือดูขัดตาค่ะ แต่ถ้าเราเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเราก็จะทำให้ภาพของเรานั้นดูสวยงามและโดดเด่นขึ้นมาค่ะ และอีกตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการเลือกใช้สี ถ้าเราเลือกใช้สีที่ไม่เหมาะกับชิ้นงานของเราก็จะทำให้ภาพของเรานั้นดูไม่สวยงามเท่าที่ควรค่ะ และกิจกรรมในคลิปนี้เราจะมาวาดภาพสื่อความหมายกันค่ะ โดยหัวข้อในวันนี้ก็คือเรื่องธรรมชาติแสนสวยนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกในการวาดภาพในวันนี้นะคะ เราจะใช้ดินสอร่างภาพ ซึ่งในตัวอย่างภาพนี้คุณครูจะวาดเป็นธรรมชาติเกี่ยวกับป่าไม้ มีต้น อันนี้เรียกว่าต้นบอนนะคะ ที่เกิดริมแม่น้ำ เด็กๆทำตามตัวอย่างในคลิปได้หรือว่าทำตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งในการจัดองค์ประกอบในภาพนี้ครูหลินจะวาดภาพที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะคะ ภาพที่อยู่ใกล้เรานั้นก็จะมีขนาดที่ใหญ่ ส่วนภาพที่อยู่ไกลออกไปขนาดก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ การจัดระยะของภาพวาดในภาพนี้ครูหลินจะจัดอยู่สามระยะนะคะ ก็คือระยะใกล้ ระยะกลาง แล้วก็ระยะที่อยู่ไกลนะคะ ระยะที่สองที่กำลังวาดอยู่นี้ก็คือระยะที่อยู่ระดับกลาง ก็คือไกลออกไปนิดนึงค่ะ ก็จะวาดเป็นป่าไม้ มีต้นไม้เยอะๆนะคะ เด็กๆสามารถวาดต้นไม้ตามตัวอย่างของคุณครูได้เลย หรือจะวาดในรูปแบบของตัวเองนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และระยะของรูปภาพสุดท้ายคือระยะที่อยู่ไกลที่สุดนะคะ ก็จะวาดเป็นต้นไม้เล็กๆ แล้วก็มีภูเขาซ้อนกันนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วภาพวาดของเราค่ะ และในการระบายสีคลิปนี้ก็จะใช้เป็นสีไม้นะคะ เริ่มจากการระบายสีภาพที่อยู่ที่ใกล้ที่ภาพที่อยู่ใกล้ที่สุดนั้นเราควรที่จะระบายสีที่มีความเข้มมากที่สุด เนื่องจากว่าภาพที่อยู่ใกล้เราเราจะมองเห็นสีเป็นสีเข้มนั่นเองค่ะการระบายสีเทคนิคง่ายๆก็คือเราจะไล่น้ำหนักสีจากสีเข้มสีกลางและสีอ่อนตามลำดับเลย ในการระบายสีต้นไม้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำตาลเข้ม แนะนำให้ใช้สีม่วงระบายลงไปก่อน จากนั้นใช้สีน้ำตาลระบายทับลงไปอีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้สีน้ำตาลเข้มค่ะ จากนั้นเราก็ไล่น้ำหนักเลยจากสีเข้มสีกลางสีอ่อนเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของพุ่มไม้นะคะ ครูหลินก็จะใช้หลายสีเลยในคลิปนี้ พุ่มแรกก็จะเป็นต้นสีเขียวธรรมชาติ ธรรมดาเลยนะคะ ไล่น้ำหนักจากสีเขียวเข้ม สีเขียวเหลือง แล้วก็สีเหลือง ถ้าอยากให้สีเขียวเข้มขึ้นอีก เราอาจจะใช้สีน้ำเงินระบายลงไปก่อนนะคะ ส่วนต้นถัดไป ครูหลินอยากให้ต้นไม้ต้นนี้มีสีที่สดใส ก็จะใช้เป็นโทนสีแดงค่ะ เริ่มจากสีแดง สีส้มแดง สีส้ม และสีเหลือง ไล่สีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนต้นที่เป็นสีม่วง เราอาจจะใช้สีม่วงเข้ม สีม่วงแดง และสีชมพูไล่สีก็จะดูสวยงามเช่นเดียวกันนะคะบริเวณพื้น ต้องการให้มันเป็นสีเขียวเหมือนทุ่งหญ้า ก็จะไล่น้ำหนักสีจากสีเขียวเข้ม สีเขียวเหลือง แล้วก็สีครีมมาเป็นบริเวณที่มันเป็นพื้นดินนิดหน่อยค่ะในส่วนของภาพที่อยู่ระยะไกลออกไปนั้น เราอาจจะใช้สีที่มีความเข้มน้อยที่สุด ระบายเพื่อไม่ให้ภาพของเรานั้นดูแข็งทื่อ แล้วก็ดูสวยงามนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าในภาพนี้จะมีอยู่สามระยะด้วยกันนั่นก็คือ ระยะที่อยู่ใกล้ที่สุด ระยะกลาง แล้วก็ระยะไกล ส่วนภาพที่มีระยะที่อยู่ใกล้เราที่สุดนั้น สีก็จะมีสีที่เข้มที่สุดชัดที่สุดนั่นเอง ส่วนภาพที่ไกลออกไป สีก็จะค่อยๆจางลงไปนะคะเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้ว ถ้ายังรู้สึกว่าภาพของเรานั้นยังดูไม่คมชัดหรือว่าเด็กๆอยากจะให้ภาพของเรานี้ดูคมชัดมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้วิธีการตัดเส้น หรือจะไม่ตัดเส้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ในคลิปนี้ครูหลินจะใช้ปากกาตัดเส้นสีน้ำเงินนะคะ ในการเก็บรายละเอียดเล็กน้อย บริเวณพุ่มไม้ค่ะ ในการเก็บเส้นนั้นก็จะทำให้ภาพของเราดู เข้มยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเด่นยิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพวาดธรรมชาติแสนสวย จากสีไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหลินได้ทำ คลิปการสอนศิลปะง่ายๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ